มาดูเรื่องชิมช็อปใช้หน่อยนะครับ
อืม
ชิมช็อปใช้ เมื่อวานนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะฮะเริ่ม3วัน
ครับ
ให้3วัน3ล้านคนนะฮะเริ่มแต่เมื่อวานนี้ก็คือ24
ครับ
25 26 นะฮะวันละ500,000
ครับ
ล้านวันละ1 ล้านนะฮะ
1 ล้าน
6โมงเช้า500,000 6โมงเย็น500,000 เมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นเต็ม500,000ไปเมื่อทุ่ม51นาทีฮะ
ครับ อืม
19.51 ก็เกือบ2ชั่วโมง
ครับ
นะฮะแต่ว่าเมื่อเช้านี
อืม้
ก็ ลงทะเบียนตั้งแต่6โมง
ครับ
นะแต่ว่าเช็คตอนสัก8โมงกว่าๆเนี่ยยังไม่เต็มฮะ
อ่าฮะ
ยังไม่เต็มนะแล้วก็ตรวจสอบไปยังคุณลวรณแสงสนิทเนี่ยนะครับนะฮะลวรณเนี่ยก็เปิดเผยว่า เกิดจากโรบอ
อืม
ทนะฮะเข้ามาป่วน
อืม
นะเหมือนมี500ตัวแล้วนะโรบอทคืออะไรคุณเติ้ล
คือต้องบอกว่าอะไรมามันไม่ใช่เจ้าของอะเราไม่ใช่ตัวตนเราอะคือมันเป็นเหมือนถ้าจะเป็น Facebook เนี่ยป่ะเป็นเฟซอวตารใช่ไหมพี่ปีเนี่ย
ไม่ตรวจสอบตัวตนไม่ได้
ประมาณนั้นนะ ตรวจสอบตัวตนไม่ได้คือเหมือนว่าสร้างขึ้นมาไม่มีตัวตนที่แท้จริงเข้ามาสมัครไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเหมือนจะว่ารอเอาสิทธิ์ไปขายต่อ น่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่ไงก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาเขาก็เลยตรวจสอบไปตรวจสอบมาแล้วก็
ครับ
delete ออกไปนะฮะสุดท้ายก็เปิดให้คนเนี่ยลงจนครบนะฮะเวลา
อ่า
9:34 นาที
สาม
ก็เลยเลทมาหน่อยใช่ไหม
3 ชั่วโมง34 นาทีที่เมื่อกี้ดูล่าสุดเลยนะ
นี่ฮะชิมช็อปใช้นะฮะก็เหลือเย็นนี้
วันนี้รอบหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อีก2 รอบ
ก็ลงกันทั้งวันนะ ผมอะ ไม่เคยได้สักที
รอบเมื่อกี้รอบที่แล้วรอบเฟสแรกนี่
ไม่ได้ลงผมไม่ได้ลงตอนนั้นยังมีเงินอยู่
ไม่ทันนะ อ๋อที่
ร อบนี้ตัง
คุณกบแซวผมว่าผมไม่มีเงินแล้วผมรีบลงยันตีสี่
คุณเงินขาดไงเงินขาดมือใช่ไหม
เฮ้ยแต่ผมทันนะผมทันคือสุดท้ายเลยนะ
นะแต่ว่าคุณอุตตมะสาวนายนนะครับรัฐมนตรีคลังแล้ว
ครับ
ก็บอกว่าแน่นอนครับ จบแค่เฟส2นะฮะเฟส3ไม่มีแน่นอนนะเพราะว่ามองว่า3ล้านคนในเฟส2เนี่ยเหมาะสมแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีนะครับเฟส3นะฮะเพราะฉะนั้นก็ลงทะเบียนกันซะให้มันจบ ก็ยังสงสัยว่าไอ้คนแล้วคนที่เขาไม่ได้ลงเนี่ยอีกประมาณอีกต้อง
อืม
20-30 ล้านคนเนี่ยยังไงวะเนี่ย
ก็ใช้บัตรคนจนไปแล้วกัน
เหรออ้าวบางคนเขาไม่ได้จนอ๋อบางคนรวยเขาไม่ลงนะนะ